สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคครับเหมือนจะมีตัว step ใหม่เข้ามานะผมเป็นภาคเกาะมนุษย์เงือกนะฮะฟานเคอร์เดเคนนะผมฟานเดอร์เดเคนรุ่นที่9นะผม ก็เหมือนจะเป็นคนที่กินผลปีศาจที่ปาอะไรไปก็จะ <laughs> mark เป้าหมายไว้หรือเปล่าฮะเพราะว่าความสามารถเนี่ยก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องเลยนะผมแล้วก็เนี่ยฮะ <laughs> ชุดที่1นะผม ก็น่าจะมีชุดที่2ตามมาแน่นอนผมแล้วก็น่าจะอยู่ในภาคเกาะมนุษย์เงือกนะฮะดูทรงแล้วน่าจะโฮดี้หรือเปล่านะผม <laughs> ก็ต้องรอดูว่าผมอาทิตย์หน้านะฮะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือความสามารถของไอตัวฟานเดคเคนเนี่ยผมที่ผมพูดถึงเนี่ย คือ mechanic มันน่าสนใจมากเลยนะผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะแต่ว่ามาเป็นตัว step มันก็แบบไม่สุดอยู่แล้วนะผมน่าจะเป็นตัวปั่นๆแบบปั่นป่วนอะไรแบบนี้มากกว่านะแต่ว่ามาเป็นสายหมัดสีฟ้าซะด้วยนะผมก็ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะผม เอาไปลง rank นี่อาจจะต้องแบบ <laughs> เน้นใช้ step นิดนึงผมในการป่วนนะฮะ ก็มาเป็น step ก็ดีนะผมสำหรับคนที่ชอบตัวละครแบบนี้ก็น่าจะสุ่มได้ง่ายๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะผม มา step ที่3นะผมการันตี4ดาว ฮึบ โอเคน่าจะสุ่มจนกว่าจะเวล80แล้วฮะ2 step นี้น่าจะมีโอกาสเวล80แล้วมั้งไอ้2อันนี้ดิ2รอบนะฮะ มายังไงเรียบร้อยนะผมได้มาแล้วนะโอ้โหดูตัวมาดิครับ4ขาโอ้โห <laughs> สำหรับคนที่ชอบก็ชอบนะผม <laughs> สำหรับคนที่ไม่สุ่มนี่ก็คือคิดถูกแล้วนะ โอเค มาจนได้นะผมโฮดี้โจนเฮ้ยใช่หรอไม่ใช่คนละตัว ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วผมแต่ว่ารุ่นที่9นะฮะ ฟานเดคเคน โอเค step ที่4นะผม ไป มาหรือเปล่าฮึบ skip ไป สายโล่โอเค skip เอามาเฉยเลยครับผม โอเค ผมว่าตัว step ตัวต่อไปไม่เป็นไอตัวโฮดี้หรือไม่ก็ไอตัวแบบพวกลูกน้อง ที่เป็นแบบนักดาบเมาหรือว่าไอตัวแบบตัวเล็กๆอะฮะไอพวกลูกน้องของไอโฮดี้อะฮะ อาจจะเป็นพวกนั้นก็ได้นะผมแต่ว่าโฮดี้ก็มีโอกาสสูงกว่านะฮะ โอเคเอ้ามาอีกแล้วนะผมอ๋อการันตีโอเค step ที่5รอบที่1นะผมผ่านไปแล้วนะฮะ ก็น่าจะไม่80แล้วนะแต่ผมมันจะสุ่ม รอบ2ต่อนะผมให้มันครบไปเลยนะฮะ โอเคน่าจะสัก85 90ก็โอเคแล้วนะฮะมา มา ไม่เอ่ยฮึบ โอ้โห skip โอเคไม่เป็นไรคุ้มแล้วคุ้มแล้ว สำหรับคนที่สุ่มไอตัวนี้เนี่ยก็ลอง <laughs> คอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะผมว่าได้ไหมนะผมหมายถึงว่าเล่นได้ไหมนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าโดนแฉงปาดโดนตัวนู้นตัวนี้ฆ่าก่อนนะผมยืนอยู่ระยะไกลเนี่ย อาจจะแบบมีทรงมีซับเพิ่มใส่ลงใส่เหรียญเพิ่มแล้วอาจจะแบบโหดก็ได้นะ <laughs> ปาขวานแบบโอ้ทีเดียวตายเลยแบบเนี้ย โอเค step ที่3นะผมการันตี4ดาวนะมา อีกสักตัวไหมถ้าไม่มาก็ น่าจะการันตี85แล้วนะโอ้ยมาปะเนี่ย โอ้โห <laughs> ทรงคล้ายๆกัน <laughs> ไม่ใช่นะผมแม่ โอเค กดต่อนะผม step ที่4นะฮะ มาจะมาอีกหรือเปล่านะผม step ที่4ฮึบ มาไหมเอ่ยกล่องสมบัติทอง ขอหน่อยให้ไป100ไปเลยโอ้โห สวยสวยสวย skip โอเค ครับผม โอเคไม่เท่าไหร่นะ85ป่ะ โอเค85นะผม ก็ step สุดท้ายผมการันตีนะฮะก็เวล90พอดีนะผมเหลืออีก2ตัวเอง ไปสุ่มตู้นอก <laughs> ไปสุ่มตู้ที่ไม่ใช่ step ดีไหมที่ให้มันเวล100ไปเลยแล้ว โอเคได้มาละเวล90นะผมโอเคไปสุ่มอีกสักหน่อยดีกว่าไป <laughs> สุ่ม1,000เพชรนะผมเกือบ1,000เพชรนะฮะ คือตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่แล้วอ่ะมันเกือบเวล100อยู่แล้วอ่ะตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าจะสุ่มประมาณ 1,000 เพชรนะผมสำหรับตัวนี้นะฮะ โอเคไปดูตู้อื่นกันดีกว่านะครับผม โอเคตู้นี้โอเคตู้ step ก็จะหายไปนะผมเราสุ่มหมดแล้วนะมา ตู้นี้ไม่มีการันตีนะครับผม สุ่มสักหน่อยแล้วกันสักรอบสองรอบ มาอีกแล้วพี่เขา โอเคกดอีกสักหน่อยนะผมอีกสัก2รอบนะฮะ มา ฮึบ โอเคไป มาหน่อยมาหน่อยจะไม่ร้อยอยู่แล้วนะผมอีกนิดเดียวนะ โอ้โหเงียบกิ๊บขนาดนี้ โอเคอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย <laughs> ไป เอาโอเค ไป มาเวล100มาหน่อยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ รู้เรื่อง ไม่มาจริงๆใช่ไหมเนี่ย อีกสักหน่อยแล้วกันครับ <laughs> ขอให้มันมาสักตัว เฮ้ย งั้นเพชรมันจะ เกินงบโอ้โหโอเค น่าจะพอแล้วล่ะดูทรงแล้ว ไม่มาแล้วนะมันไม่คุ้มเสี่ยงเท่าไหร่นะผมโอเคนะผมตัวละครอย่างฟานเดอร์เดเคนรุ่นที่9เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะผมก็ลองไปสุ่มดูได้นะผมสำหรับคนที่ชอบนะฮะโอ้ขวานใหญ่มากเลยเนี่ย โอเคผมสำหรับตัวละครแปลกๆแบบนี้เนี่ยก็สุ่มได้เลยนะผมสำหรับคนที่ชอบโอเค คลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาก่อนนะผมใครมีความเห็นยังไงเนี่ยหรือว่าจะโม้ว่าสุ่มได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันดูได้เลยนะผมวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ